อิจฉาคนที่ได้ทานข้าวตรงเวลา ได้ทานกับข้าวดีๆ ทานกับเพื่อนแบบนี้คงมีความสุขมากเลยเนาะ
ถ้าโปรเจกต์นี้ไม่สำเร็จ เดือนหน้าคงได้กินมาม่าทั้งเดือน
นี่เมย มานั่งอู้งานอะไรตรงนี้เนี่ย มีอะไรก็ไปทำเลยนะ
อิจฉาเจ้าของร้านอาหารจริงๆ ทำเงินได้เยอะ ไม่กดดันอะไรเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับ คุณโชคครับ พอดีว่าช่วงนี้ทางร้านเกิดวิกฤตนะครับ ผมขอจ่ายค่าเช่าล่าช้าได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ ยังไงผมจะรีบหาให้นะครับ ตอนนั้นฟังคำพูดพ่อแม่ก็ดีสิ ไปทำงานเป็นครูคงจะดีกว่านี้ งานมั่นคง ไม่ต้องมากังวลเรื่องค่าใช้จ่าย
เมื่อไหร่จะพ้นชีวิตที่มันซ้ำๆซากๆ วันๆทำแต่งานเดิมๆ มีชีวิตเดิมๆ น่าอิจฉาพวกตากล้องเนาะ ทำงานไปด้วย เที่ยวไปด้วย แต่ละวันก็ไม่ซ้ำที่
คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ วันนี้มีโปรโมชั่นสำหรับตัวนี้เลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ อ่ากดมารัวๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
อิจฉาคนที่ไลฟ์สดจัง นั่งอยู่หน้าจอโทรศัพท์ก็ได้ตังค์แล้ว ไม่ต้องมาวิ่งหางานเหมือนเราเลย
ลูกค้าทั้งหลาย งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ ขายมาทั้งวัน ยอดไม่ดีเลยคนซื้อสินค้าก็แทบจะไม่มีเลยเนี่ย
ผมวิ่งเข้าไปต่อครับพี่
พี่ครับ
ไป
มาเอาออเดอร์ครับพี่ ที่สามสิบสี่อ่ะพี่ เร็วหน่อยนะครับผมมีส่งอีกหลายที่อยู่
อิจฉาคนที่เป็นไรเดอร์จังเลยเนาะ มีออเดอร์ตลอดเผลอๆเงินเดือนอาจจะเยอะกว่าเราอีกวะเนี่ย
โอ้นานๆเจอฝนทีก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ก็เราอยู่ในออฟฟิศนี่
ดูชีวิตเราตอนนี้สิ ต้องทำงานแข่งกับเวลา เมื่อก่อนทำไมไม่ตั้งใจเรียนกันนะ สอบเข้ามหาลัย ทำงานสบายๆ นั่งตากแอร์ในออฟฟิศ เฮ้อ แค่คิดก็อิจฉาแล้ว
นี่ค่ะ
คุณครับ
เออน้องครับสั่งอาหารหน่อยครับ
เออ เชิญเข้าไปสั่งข้างในเลยนะคะพอดีว่าหนูเลิกงานแล้วอะค่ะขอโทษด้วยนะคะ
เฮ้อ อิจฉาพนักงานบริการจัง ทำงานเข้าออกก็เป็นเวลาด้วย ไม่เหมือนกับเรา
กูไม่ได้นอนมาสามวันแล้วเนี่ยงานไม่เสร็จก็ไม่ได้เลิก อาชีพเรานี่มันก็อย่างว่าแหละเนาะ ต้องทำไปเรื่อยๆ
เพราะคนเรา นิยามคำว่าความสมบูรณ์แบบต่างกัน ไม่มีใครตอบได้ว่า ความสมบูรณ์แบบนี้ มันจะไปสิ้นสุดที่ไหน คนเก่ง ก็ต้องมีคนที่เก่งกว่าไม่มีที่สิ้นสุด คนเรา ควรหันมามองความสมบูรณ์แบบของตัวเอง ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างลงตัว หาให้เจอ แล้วคุณจะไม่เหนื่อย กับการอยากเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ